นำพี่น้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้พาพี่น้องมาย้อนรอยอดีตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนำกันครับ อำเภอกันทรลักษ์เดิมชื่อเมืองอุทุมพรพิสัย ขึ้นอยู่กับเมืองขุขันธ์ ในช่วงปีพุทธศักราช 2410 พญาขุขันธ์วัง ได้กราบทูล กรุณาขอตั้งบ้านห้วยลำแสนไพอาบาน กับบ้านกันตวดตำบลห้วยอุทุมพรริมเชิงเขาตกขึ้นเป็นเมือง ปัจจุบันท้องที่หม่องว่านี่ก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารในราชอาณาจักรกัมพูชาครับ จากนั้นก็ได้เสนอชื่อผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองไปในคราวเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็ทรงเห็นชอบตามที่เสนอมา จังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกบ้าน ห้วยลำแสนไพอาบาน เป็นเมืองกันทรลักษ์ และก็ได้ทรงแต่งตั้งพระแก้วมนตรีพิมพ์ ยกกบัตรเมืองคูขัน เป็นพระกันทรลักษ์บานเจ้าเมืองกันทรลักษ์ แล้วก็ได้โปรดเกล้ายกบ้านกันตวดห้วยอุทุมพรเชิงเขาตกขึ้นเป็นเมืองอุทุมพรพิสัย และก็ได้ทรงแต่งตั้งท้าวบุตรดี บุตรพญาคูขันว่างเป็นเจ้าเมืองอุทุมพรพิสัยนำตั้งแต่มือวันพฤหัสบดีแรม13ค่ำเดือน7ปีเถาะ จุลศักราช 1229 ซึ่งตรงกันกับวันที่30มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2411 ขั้นต่อมาในกลางเดือนเก้าในปีเดียวกัน ผู้สำเร็จราชการอินโดจีนฝรั่งเศสที่เมืองไซ่ง่อน ก็ได้มีหนังสือทักท้วงต่อรัฐบาลสยามว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย ได้ไปตั้งเมืองรุกล้ำเข้าไปในดินแดนของฝรั่งเศส พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จังได้โปรดเกล้าให้นายร้อยเอกหลวงอัสดร แล้วก็นายร้อยเอกขุนอินอนันต์ กับพญาทรงพลซึ่งเป็นข้าหลวงฝ่ายไทยเข้าไปตรวจสอบแล้วได้กลับมาทูลต่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าเป็นความจริงดังที่ถูกทางฝั่งฝรั่งเศสกล่าวหา จังได้ย้ายเมืองกันทรลักษ์เข้ามาตั้งอยู่ที่บ้านบักดองลาวเดิม ส่วนเมืองอุทุมพรพิสัยก็ได้ย้ายมาตั้งอยู่ที่บ้านผือตำบลเมือง อำเภอกันทรลักษ์ในปัจจุบัน พระกันทรลักษ์บาล เจ้าเมืองได้เกิดล้มป่วย ด้วยพิษของไข้ป่า ในเวลานั้นบ่โดนก็ได้ถึงแก่กรรมลง บรรดาข้าราชการราษฎรทางเมืองกันทรลักษ์ต่างกับพากันตื่นอยากกับไข้ป่า บ่เป็นอันอยู่อันกินและก็บ่อยากอยู่ที่เมืองกันทรลักษ์อีกต่อไป พญาคูขันวังจังได้เฮ็ดเรื่องราวเพื่อขอย้ายเมืองไปตั้งอยู่หม่องใหม่ และก็ได้รับคำสั่งให้เมืองกันทรลักษ์ที่เป็นบ้านบักดองยุบมาร่วมกันกับเมืองอุทุมพรพิสัยอยู่ที่บ้านผือตำบลเมืองตั้งแต่เดือน12ปีมะโรงปีพ.ศ. 2441 จากนั้นในราวเดือน12ปีมะเสงนพศก จุลศักราช 1279 นายร้อยตรีลุ่นสุภประเสริฐหรือว่าขุนอนันต์ภักดีเจ้าเมืองอุทุมพรพิสัยเพิ่นได้พิจารณาเห็นว่าบริเวณป่าจำบกใกล้กับบ้านน้ำอ้อมมีทำเลที่ดียิ่งกว่าเมืองอุทุมพรพิสัยซึ่งอยู่ที่บ้านผือ จังขอย้ายที่ทำการอำเภอเมืองอุทุมพรพิสัยมาตั้งอยู่ที่บ้านโนนบก ซึ่งอยู่ใกล้กันกับบ้านน้ำอ้อม และจึงได้พาชาวบ้านชาวเมืองสร้างถนนจากเมืองอุทุมพรพิสัยบ้านผือตรงไปยังบ้านน้ำอ้อม ผ่านหน้าโรงพยาบาลกันทรลักษ์โรงเรียนอนุบาลดำราชานุสรณ์ที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์และก็สถานีตำรวจภูธรศูนย์การค้า ไปยังบ้านน้ำอ้อม ต่อมาเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ท่านขุนอนันต์ภักดีถนนสายนี้จึงได้ชื่อว่าถนนอนันต์ภักดีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 เป็นต้นมา ในปีพ.ศ. 2469 ทางกระทรวงมหาดไทยได้จัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคขึ้นใหม่ ได้ให้เปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัด เมืองบางเมืองก็ถูกยุบและก็ลดฐานะลงเอิ้นเป็นอำเภอ เมืองอุทุมพรพิสัย จังได้ถูกลดฐานะลงมาเป็นอำเภออุทุมพรพิสัย จากนั้นท่านนายอำเภอขุนอนันต์ภักดีเพิ่นก็ได้ขอขนานนามอำเภอใหม่ เป็นอำเภอน้ำอ้อมตามชื่อหมู่บ้าน ที่ได้มาตั้งอำเภอขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 เป็นต้นมา จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2480 ทางกระทรวงมหาดไทย ก็ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอให้เป็นไปตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อำเภอน้ำอ้อมจังได้ชื่ออำเภอกันทรลักษ์ และก็ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2515 ได้มีการเปลี่ยนชื่อให้ถูกต้องตามอักขระดั้งเดิม คือให้ตัดนอเณรที่มีอยู่ท้ายของคำว่าลักให้เหลือน้ำเป็นกันทรลักษ์ที่ใส่เพียงสฤษีแล้วก็โตกาลั่นมาจนถึงปัจจุบัน คือเอาโตนอเน้นออกให้โตกาลั่นนี่มาอยู่ตรงสฤษี ซึ่งแปลตามความหมายว่า เมืองที่ถ้ำหรือซอกเขาเป็นเครื่องหมายทั้งนี้ในรากศัพท์ภาษาบาลีเดิม คือคำว่ากันทระหมายถึงห้วย แล้วนำมาบวกกับลักขะ ซึ่งแปลว่าแสนตามภาษาสันสกฤตก็สิได้คำมาจากชื่อหมู่บ้านเดิมคือ บ้านห้วยลำแสนไพอาบาน ครับอันนี้คือเรื่องราวความเป็นมาของอำเภอกันทรลักษ์ ก็นับได้ว่าแต่ก่อนแต่เดิมนั้นมีการ สับเปลี่ยน หรือว่าโยกย้ายสถานที่ตั้งตลอดจนทั้งชื่อนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี่ก็มีปรากฏเป็นอำเภอทั้งอำเภอกันทรลักษ์และก็อำเภออุทุมพรพิสัยนั่นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงจากยุคอดีตสู่ปัจจุบัน ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็ สิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ